เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าไว้ เจ้าไว้ เจ้าไว้
อะไร
จับเอาไว้
ครับครับ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจ่ายไม่ไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาไป
โอมานันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปติ อืม เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นน่ะ
เรือนั่งอยู่ในริงไง
เขาไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ โอ้ ซอบูซอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้ากุ อ้าวงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
แซมวันลามาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยนี่อาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โหอีกหน่อยต้องเอาตะกร้อข้อปากแล้วมึง